ใครกำลังมีปัญหาแบบนี้อยู่บ้างคะ ต้องเสียเวลามากขึ้นในตอนเช้า เพื่อมาดูแลผิวหน้าที่มีปัญหาสิว จนทำให้ต้องไปทำงานสายบ่อยๆและถูกตัดเงินเดือนอยู่แบบนี้หนึ่งในสาเหตุที่เกิดอาการแบบนี้นะคะ เกิดจากร่างกายของเราเนี่ยขาดแร่ธาตุที่มีบทบาทสำคัญที่เรียกว่าแร่สังกะสีหรือซิงค์นั่นเองค่ะ โดยปกตินะคะ เราสามารถหาทานแร่สังกะสีหรือซิงค์ได้จากหอยนางรม สัตว์เนื้อแดง ไข่ และนม แต่มันไม่ง่ายแบบนั้น เพราะเราต้องทานอาหารเหล่านี้ในปริมาณที่เยอะมากๆ เป็นกิโลเลย ถึงจะเพียงพอต่อร่างกายที่จะนำไปใช้ในแต่ละวัน หากยากเกินไปนะคะ เนยขอแนะนำตัวนี้เลย Life Zinc Plus วิตามิน C เราเลือกใช้เป็น Zinc Amino Acid Chelate ซึ่งฟอร์มนี้นะคะ เรานำเข้ามาจากบริษัท Novotech ประเทศสหรัฐอเมริกา และยัง plus ไปด้วยวิตามินซีและ citrus bioflavonoid และนอกจากนี้นะคะ เรายังใช้แคปซูลเจลาติน ซึ่งเป็น pharma grade นำเข้ามาจากบริษัทชั้นนำ ACG และยังได้รับการรองรับมาตรฐานการผลิต GHPS Codex จาก Bureau Veritas ประเทศฝรั่งเศส และวิธีการทานง่ายมาก ๆ เพียงแค่ครั้งละ 1 เม็ดเช้าเย็นหลังอาหาร หากใครนะคะที่กังวลใจในเรื่องของสิวแบบนี้พิกัดตะกร้าด้านล่างเลยค่ะ